สวัสดีครับผมเจอกันนะครับกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับผมแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเราเมื่อวานนี้ก็หลุดอีกแล้วนะครับพี่หลุดอีกแล้วนะครับผมมาแค่เลขวิ่งในรอบ VIP นะครับเมื่อวาน ช่วงนี้เดินไม่ดีจริงๆนะครับแนวทาง ผมให้วิ่งศูนย์นะครับรูดหกไปผลที่ออกสาม เจ็ด เก้า แปด ห้านะครับพี่ ของเราก็หลุดไปนะครับไม่มา ส่วนลาวสตาร์ vip ให้วิ่งสามรูดเก้านะครับผลที่ออกนะครับ สี่ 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 หนึ่งกับสาม ห้านะครับผมของเรา ของเรานะครับสาม ห้าไม่มีเนาะให้เน้นสาม สี่ออกสาม ห้านะครับใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม ห้านะครับมาแค่เลขวิ่งนะครับผมเนาะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับแนวทางช่วงนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะท่านใดที่นะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับอาจจะเป็นเพื่อนใหม่เนาะอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์นี้ผมให้ไปที่ สายวิ่งให้ไปที่เลขแปด สายรูดให้ไปที่เลข สี่นะครับผม แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ แปด สี่ เจ็ดนะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์เนาะ บ่ายสามสี่สิบห้านะครับส่วนลาวสตาร์ vip นะครับสี่ทุ่มตรง ผมได้นะครับสายวิ่ง ศูนย์นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ นะครับผม สามตัวนะครับห้า หก สี่นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนเนาะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปขอให้มีโชคทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ